ทศชาติชาดก เรื่อง เนมิราช ผู้ยิ่งด้วยอธิษฐานบารมี ตอนที่เก้า จากตอนที่แล้ว สัตว์นรกถูกทรมานตายแล้วเกิดเกิดแล้วตายจนนับครั้งไม่ถ้วน ใช้วิบากกรรมในจุดหนึ่งหมดแล้ว ก็จะไปทรมานในจุดต่อไปอีก ทั้งกระแสน้ำในแม่น้ำนั้นก็ปั่นป่วน สัตว์นรกก็ลอยเคว้งคว้างตามแต่กระแสกรรมจะพัดพาไป ริมฝั่งแม่น้ำ ก็จะมีนายนิรยาบาล ยืนถือหอกคอยทิ่มแทงสัตว์นรกที่เข้ามาใกล้ ให้หวนกลับลงไปในน้ำใหม่ แต่สัตว์นรกตนใด ที่วิบากกรรมเบาบางลงมา นายนิรยาบาล ก็จะเอาเบ็ดเหล็ก เกี่ยวสัตว์นรกนั้นลากขึ้นจากแม่น้ำบังคับให้นอนหงายบนแผ่นเหล็กร้อน เอาหลาวงัดปากให้อ้าขึ้น ยัดก้อนเหล็กร้อนแดงเข้าไปในปาก เมื่อก้อนเหล็กถึงริมฝีปากปากก็ไหม้ ถึงคอคอก็ไหม้ ถึงท้องท้องก็ไหม้ ไส้ใหญ่ไส้น้อยก็ทะลักออกมา ทราบจากมาตลีเทพสารถีว่า สัตว์นรกเหล่านี้ ในสมัยที่เป็นมนุษย์ ชอบประทุษร้ายคนและสัตว์ เมื่อตายแล้ว จึงต้องมารับกรรมอยู่ที่ตรงนี้ จากนั้น มาตลีเทพสารถี ก็นำเสด็จพระเจ้าเนมิราช มายังอุสุทนรกขุมที่สอง ที่ชื่อว่า สุนัขนรก ซึ่งมีสุนัขมากมายหลายฝูง พวกมันจะคอยไล่กัดสัตว์นรก ไม่มีเวลาพัก โดยมันจะใช้ขาหน้าทั้งสองเหยียบอกของสัตว์นรก แล้วก็ทึ้งเนื้อสัตว์นรกกิน จนเหลือแต่กระดูก ต่อมาก็มาถึงสัโชตินรก ซึ่งเป็นอุสุทนรกขุมที่สาม ปรากฏเห็นสัตว์นรก กำลังเหยียบแผ่นดินเหล็กร้อนที่ลุกเป็นไฟ มีนายนิรยาบาล ไล่กวดเอาท่อนเหล็กไฟร้อน ขนาดใหญ่ตีที่แข้งของสัตว์นรกให้ล้มลง แล้วก็ใช้ท่อนเหล็กนั้น โบยตีต่อไป จนร่างของสัตว์นรกแหลกเป็นจุน มาตลีเทพบุตร ได้อธิบายแด่พระเจ้าเนมิราชว่า ข้าแต่จอมนรชน สัตว์นรกที่ปรากฏต่อเบื้องพระพักตร์นี้นะ อดีตตอนเป็นมนุษย์ เป็นคนชั่วหยาบ ได้ด่าว่าเสียดสีใส่ร้ายผู้ที่มีศีลมีธรรม มีความประพฤติงดงาม ทั้งไม่เคยเบียดเบียนใคร และเป็นผู้บริสุทธิ์ไม่มีความผิด ทำให้คนเหล่าอื่นเข้าใจผิด พลอยติฉินนินทาตามๆกันไป ทำให้ท่านเหล่านั้น ได้รับความอับอาย หลังจากที่มาตลีเทพสารถี ได้อธิบายให้ทรงสดับแล้ว ก็ได้นำเวชยันตรถ มุ่งหน้าพาชมนรกต่อไปเรื่อยๆ จนถึงอังคารกาสุนรก อุสุทนรกขุมที่สี่ ซึ่งเป็นนรกที่มีนายนิรยาบาล กำลังเอาอาวุธ มีหอกดาบค้อนเหล็กเป็นต้น ที่ไฟกรดลามเลียอยู่ ที่แทงสัตว์นรก ไล่ตีสัตว์นรกให้ตกไปในหลุมฐานเพลิง ตัวสัตว์นรกที่ตกลงไป จะจมอยู่ในหลุมฐานเพลิงถึงสะเอว นายนิรยาบาล ก็เอากระเช้าเหล็กใหญ่ ตักถ่านเพลิง แล้วนำไปโปรยบนหัวของสัตว์นรกเหล่านั้นอีก สัตว์นรกก็ตะเกียกตะกายพยายามดิ้นรนหนีความทุกข์ร้อน ทั้งๆที่ทั่วสารพางกายของตน ไม่เกรียมอยู่เพราะไฟกรด มาตลีเทพสารถี ได้ทูลอธิบายประกอบการนำชมว่า ข้าแต่พระจอมประชาราช สัตว์นรกเหล่านี้นะ อดีตก็เป็นมนุษย์ ได้เรียรายทรัพย์ของคนอื่น โดยอ้างว่า จะนำไปทำบุญทำทานสร้างวิหารเป็นต้น แต่กลับนำทรัพย์นั้นไปใช้จ่ายตามความพอใจ ไม่ได้ทำบุญดังที่กล่าวไว้ โกงทรัพย์สินของคนอื่นมาเป็นของตน สร้างหลักฐานพยานเท็จขึ้น เพื่อปกปิดการใช้จ่ายที่แท้จริง ในการบอกบุญ และเพื่อหลอกเลี่ยรายทรัพย์ของคนอื่นอีก ทรัพย์สมบัติเหล่านั้นก็เสียหายไปเปล่าๆ ต่อจากนั้น มาตลีเทพสารถี ก็นำพระเจ้าเนมิราช ชมนรกขุมถัดมา เป็นอุสุทนรกขุมที่ห้า ที่มีชื่อว่า โลหะกุมพีนรก ซึ่งเป็นนรกที่มีหม้อเหล็กแดงใหญ่เท่าภูเขา ในหม้อจะเต็มไปด้วยน้ำเหล็กแดงกรด นรกขุมนี้เป็นการทรมานสัตว์นรก โดยนายนิรยาบาล จะจับเท้าสัตว์นรกขึ้นข้างบน เอาหัวสัตว์นรกไว้ข้างล่าง จากนั้น ก็โยนให้ตกลงไป ในหม้อโลหะกุมพีอันร้อนแรง พร้อมทั้งทูลอธิบายว่า ข้าแต่พระเจ้าเนมิราช สัตว์นรกเหล่านี้ ในอดีตตอนเป็นมนุษย์ ชอบด่าสมณะหรือพราหมณ์ ผู้สมบูรณ์ด้วยศีล และมีมารยาทงดงาม อีกทั้งยังชอบตีฝูงสัตว์เลี้ยงของตน อย่างขาดความปราณี จึงต้องมาเสวยวิบากกรรม ในหม้อโลหะกุมพี ที่มีขนาดประมาณเท่าภูเขานี้ จากนั้น พระเจ้าเนมิราช ก็ได้ทอดพระเนตร อโยธกะนรก อุสุทนรกขุมที่หก ทรงเห็นนายนิรยาบาล เอาเชือกเหล็กที่ติดโพลงอยู่ด้วยไฟกรด ผูกคอสัตว์นรก ดึงสัตว์นรกที่ลำตัวมีขนาดสามขาวุธ ให้ก้มหน้าลง เอาเชือกพันคอสัตว์นรก แล้วดึงขึ้น ตัดคอจนสัตว์นรกคอขาดแล้ว แต่ถึงกระนั้น สัตว์นรกก็ยังไม่ตาย นายนิรยาบาลก็เอาท่อนเหล็กร้อน ไล่ต้อนสัตว์นรก ให้วิ่งไปตกลงไปในน้ำโลหะที่ร้อนแรง เมื่อสัตว์นรกตกลงไปในน้ำโลหะ ก็จะมีคอและหัวงอกขึ้นมาใหม่ นายนิรยบาล ก็โบยตีสัตว์นรก ที่นอนดิ้นทุรนทุรายอยู่ในน้ำนั้นต่อไปอีก ทรงสดับจากมาตลีว่า เพราะอดีตตอนเป็นมนุษย์ ได้เบียดเบียนสัตว์อื่น ได้นำนกมาตัดปีก ผูกคอฆ่าสัตว์ต่างๆโดยวิธีตัดหัว กินเองบ้างขายบ้าง ตนเองจึงต้องมารับผลแห่งกรรม ที่พระองค์ทรงทอดพระเนตรเห็นอยู่นี้ ถัดมา เทวรถของมาตลีเทพสารถี ก็นำเสด็จมาถึง ถูสะปลาสะนรก ซึ่งเป็นอุสุทนรกขุมที่เจ็ด ซึ่งมีลักษณะเป็นแม่น้ำสายหนึ่ง ที่ดูแล้วน่ารื่นรมมาก มีตลิ่งที่ไม่สูงชัน มีท่าที่น่าลงเล่นน้ำ และไหลอยู่โดยปกติ ตัวสัตว์นรกเล่า ก็ไม่อาจทนความหิวกระหาย เพราะความเร่าร้อนของไฟที่ลุกโพลงอยู่เป็นอาจิน จึงได้วิ่งย่ำแผ่นดินโลหะร้อนนั้น กระโจนลงสู่แม่น้ำนี้ทันที ทันใดนั้นเองณริมฝั่งของแม่น้ำนี้ ก็ลุกโพลงขึ้นทั้งหมด น้ำที่ดูแล้วควรดื่ม เป็นกระแสน้ำที่น่ารื่นรม ก็กลายเป็นแกลบและใบไม้ ที่ลุกโพลงขึ้นเป็นไฟกรดทันที แต่เพราะแรงกรรมบีบคั้น สัตว์นรกไม่อาจจะทนความหิวกระหายได้ จึงได้เคี้ยวกินแกลบและใบไม้ที่ลุกโพลงอยู่นั้นในทันที เพื่อทดแทนการดื่มน้ำ เมื่อแกลบและใบไม้ที่สัตว์นรกกินเข้าไปนั้น ตกถึงท้องของสัตว์นรก ก็เผาสัตว์นรกทั้งตัว เมื่อเผาสัตว์นรกจนลุกโพลงทั้งตัวแล้ว ทั้งแกลบและใบไม้ก็ไหลออกทางทวารของสัตว์นรก สัตว์นรกสุดแสนจะทน กับทุกขเวทนาที่ได้รับ ก็ยกแขนทั้งสองขึ้น ร้องโอดโอยด้วยความทุกข์ทรมาน วิบากกรรมเหล่านี้ เกิดจากเมื่อตอนเป็นมนุษย์ ได้เป็นพ่อค้าขายข้าวเปลือก แต่ก่อนจะขาย ได้เอาใบไม้บ้างแกลบบ้าง ทรายและดินเป็นต้นบ้าง ผสมลงในข้าวเปลือก แล้วขายให้แก่ลูกค้า หลอกขายให้ผู้อื่นเห็นว่าเป็นข้าวเปลือกเกรดดี รถทิพย์นามว่าเวชยันตรถ ยังคงทำหน้าที่พาพระเจ้าเนมิราชเดินทางต่อไป จนมาถึงอุสุทนรกขุมที่แปด ซึ่งมีชื่อว่า สัตติหาตะนรก ในนรกขุมนี้ ปรากฏเห็นนายนิรยาบาล ห้อมล้อมสัตว์นรก ทำทีเหมือนนายพราน กำลังล้อมดักฝูงเนื้อในป่าใหญ่ฉะนั้น เมื่อนายนิรยาบาลล้อมเข้ามาใกล้ตัวสัตว์นรก ก็จะทิ่มแทงด้วยอาวุธหลายหลาก อย่างไม่หยุดยั้ง ร่างของสัตว์นรกก็เป็นช่องโหว่ ปลุพรุนไปทั้งร่าง เหมือนใบไม้แก่ที่มีโรคราขึ้นฉะนั้น มาตลีทูลอธิบายแก่พระเจ้าเนมิราชว่า ข้าแต่พระจอมประชา สัตว์นรกเหล่านี้ ในอดีตตอนเป็นมนุษย์ ชอบขโมยทรัพย์สินของคนอื่น เช่นเงินทองแพะแกะ วัวควายเป็นต้น นำมาเป็นของตัวเอง ท้าวเธอได้สดับเช่นนั้น ก็ทรงสลดพระหทัย มิอาจทอดพระเนตรต่อไปได้ จึงตรัสว่า รีบไปข้างหน้าเถิดท่านมาตลี แต่ว่า ขุมต่อไปจะเป็นอย่างไรนั้น โปรดติดตามตอนต่อไป